หมกปลาย่อนพี่น้อง แล้วก็ ลาบปลาทู ไข่พะโล้ แล้วก็ แกงเห็ดป้านวลไปเก็บมานะครับ นี่มาแซ่บๆน้ำแพรว่าครับผมมื้อนี้ ตาหน่อยบ่ทันหิวแพรว่ากินยาแล้ว เพิ่นอยากกินข้าวก่อนเพราะว่าข้าวสวยบ่ได้กินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำเพชรจ้า เพชรกินข้าวก่อนแต่หน่อยมื้อนี้บ่ทันได้ค่ำซ้ำมื้อ บ่ทันได้ค่ำซ้ำเพชรหิวข้าวเพชรบ่ได้กินข้าวสวยเพชรกินยาไปแล้วเพชรกินยาแก้อักเสบไปแล้วซั่นเด้บัดนี้อืม เพชรก็เลยย้านท้องมันว่างโดนชั่วโมงกว่าแล้วเนาะเพชรก็เลยสิกินข้าว กินข้าวแล้วข้าวย่อยก็จั่งสิอาบน้ำ มาจ้ะอาบตะเว็นหลายมันก็ร้อน แกงเห็ดป้านวลตักมาให้ โอ้เนี่ย เพิ่นไปเก็บ มามามากินนำกันจ้า ตาหน่อยว่า เจียวปลาทูบ่ มาเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวต้องกินข้าวตะเว็นแน่ โอ้ยข้าวก็ร้อน ยอดผักกระถินงามงามพี่น้อง ยอดผักกระถินอันตาหน่อยเก็บอยู่นี่ละจากข้างบ้านข้าง หน้าปากทางนี่ บ้านเพชรบ่ทันได้มืด อืมครับ เพชรกินข้าวตะเวนมื้อนี้เพชรหิว เพชรก็อยากขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะ ขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณจากใจจ้ะ ขอบคุณอีหลีจ้ะ มีพี่น้องให้กำลังใจก็มีแฮงเฮ็ดสู้เนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องให้เทิงให้กำลังใจเทิง แนะนำแต่สิ่งดีๆให้ เพชรก็ เอามา เฮ็ดที่พี่น้องบอกแหละ เนาะจ้ะก็ ระมัดระวังเจ้าของค่ะ เป็นแล้วเราก็ รักษากันไป แพก็ดีใจดีใจเห็นแชทพี่น้องแชทมาให้กำลังใจ พี่น้องก็บอกให้กินซื้อยานั่นยานี่เนาะคนเพิ่นรู้เรื่องยาเนาะเพิ่นก็แชทมาบอกเพเพก็สิให้ตาหน่อยไปซื้อมาให้เพกินอยู่ เพก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ะ แค่เห็นแชทมาให้กำลังใจเพเพก็ดีใจพี่น้อง พี่น้องก็คือพี่คือน้องเนาะ พี่น้องก็ห่างคนเพิ่นก็เห็นแพทเป็นลูกเป็นหลาน เนาะ เพิ่นก็แนะนำแต่สิ่งดีๆให้ เพก็ซึ้งซึ้งใจเพเพราะว่า เคือจังว่าแหละ เพก็มาอยู่พี่เพก็บ่มีญาติมีมีมีญาติพี่น้องก็ส่ำ ก็เพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันเนาะมันก็บ่แม่น นี่เพก็มาอยู่แต่นำตาหน่อยนำลูกจั่งซี้ ทางเที่ยเพเป็นหยังมาเพก็คิดเดะ เพคิดเดะเพคิดว่าเออ ถ้าเที่ยกูเจ็บกูเป็นกู ตายมากูก็คือสิมีแต่ลูกกับผัวนี่น้อคิดเดะพี่น้องเพคิดเพคิดไปคิด ถ้าเพเป็นหยังมานิดๆหน่อยๆอะเพคิดเดะพี่น้องเพคิด คิดนำลูกแม่นหยังดอก คิดนำลูก อายุเราก็หลายแล้ว เพย้าน เพอยาก เว้าซื่อๆซะเอ้าเว้าแบบบ่นี่ซะเว้าแบบบ่อ้ำบ่อึ้งเพอยากเพอยากอยู่จนฮอดนี่นี่ใหญ่แหมเพบ่อยากตายก่อนลูก เพ เวลาเพเจ็บเพเป็นมาน่ะเพคิดเดะ เพนอนคิดเพนอนบ่หลับเดะพี่น้องเพนอนคิดเพย้านเพเป็นหยังก่อนก่อนเพสิเห็นลูกเพประสบความสำเร็จก่อนเพสิเห็นลูกเพใหญ่แหม แต่ว่าการเจ็บการเป็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันก็ต้องมีซุคนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ว่าชาติที่แล้วเราเฮ็ดบุญเฮ็ดบาปหยังไว้ หลายบ่น้อยบ่ ในสมองเพชรเพชรคิดเด้เพชรเห็นเพชรเป็นจั่งซี้น่ะ นางแค่คิดว่าโอ้ จ้ะเจ้าของพิกงพิการมาเนาะลูกที่อยู่จั่งใดไผสิเลี้ยงลูก คิดไปทั่ว คิดนำแน่ๆแม่นหยังดอก คิดทางแค่ก็น้ำตาไหลพุ่นเด้พี่น้อง ย้านเจ้าของตายก่อนลูก ย้านตายหนีปะลูก แนวคนคนคนอยู่ดีๆเนาะก็มา เจ็บมาเป็นนะ เป็นก็เป็นปึ๊บปั๊บโลดจั่งซี้แหม เขาถึงว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราอย่าประมาท เพก็ว่าเพบ่ประมาทแล้วเดะ มันยังเป็น คิดไปทั่วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเจ้าของยังน้อย นี่นี่เพิ่นก็นั่งเป็นตาตีตาฟัดอยู่ โอ้ยคันลูกเพไปนำมื้อนั้นแม่นเพหัวเสียคักคัก หนีว่าน้องบีเอา นี่นี่ไป ดวงแม่สิเจ็บดวงลูก ดวงลูกบ่เจ็บ คนอยู่ซื่อๆนี่แหม จั่งใดจั่งมาเจ็บปึ๊บปั๊บ ลำย่างก็ยากโลดทีนี้ หือไปว่า สูนให้เจ้าของอยู่เด้พี่น้อง สูนให้เจ้าของหยังวะติสูนให้เจ้าของที่แบบ บ่ระมัดระวังตัว เดี๋ยวมื้ออื่นเพชรสิไปซื้อยา มีพี่น้องเขาแนะนำเข้ามาเนาะเพชรก็สิไปซื้อมากินเบิ่ง เพราะพี่น้องเขาก็แนะนำแต่สิ่งดีๆให้เพชรกับตาหน่อยเนาะจ้ะ อีหลีเด้เพชรคิดว่า ถ้าพี่น้องบ่ บ่หวังดีบ่ห่วงบ่ฮักนะพี่น้องบ่แนะนำดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพชรก็ คิดเพชรแบบเออ คนเฮาบ่ฮู้จักกันยังดีนำกันได้ขนาดนี้ยังนี่ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยังคอยถามคงถามข่าว มีหม่องนี้แล้วเนี่ยที่มันเปื่อย มันถืกน้ำ มันก็เลยเปื่อย แล้วก็หัวเข่าแต่ว่าเพชรกินยาไปแล้วเพชรรู้สึกว่าเพชรปวด หลังกลับมาจากบ้านย่านะ เพชรรู้สึกว่าเพชรปวดเพชรก็เลยกินยาแก้อักเสบแล้วเพชรก็เลยกินยาพาราลงไปพร้อมเม็ดนึง ว่าอันนี้กะ บ่รู้สึกปวดแต่ว่า รอดูยามมื้อคืนแต่ว่ามื้อคืนเนี่ยเพชรปวดแฮง จ้าเอ๋ อย่าไปกดอย่าไปกด แม่จ๋ากินอ้ามกินอ้ามลูก อีหล่ากินน้ำแม่บ่ น้ำ
หิวน้ำเหรอ อ่ะ
เพชรก็ซ้ำอยู่โตคนเดียวแหละถ้าบ่มีลูกบ่มีผัว เพชรก็ เนาะ เพชรก็บ่มีคนเบิ่งบ่มีคนแยง ห่าเที่ยก็น้อยใจโชคชะตาวาสนาเจ้าของเด้พี่น้อง นี่ น้อยใจในโชคชะตาเจ้าของ เกิดมากะ
พอยัง
มีพ่อมีแม่กะ พ่อกับแม่กะเลิกกัน
พอแล้ว
เนาะ
โอเค
ต้องอยู่กับตากับยาย
ปิดปิดไปหาแม่ไปหาแม่ไปทุจ้าก่อน
ชาติที่แล้วจักว่าเพเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมอีหยังเนาะพี่น้องเนาะเจ้าพี่น้องว่าบ่ ชาติที่แล้วน่ะ จักว่าเพเฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมถ้าเพบ่มีตาหน่อยก็บ่มีเนเน่เพกะ กะซ้ำ โตคนเดียวเลยเด้กะซ้ำแบบบ่มีบ่มีอิหยังมี ถึงได้ว่าไงเพถึงได้ฮักตาหน่อยก็ฮักเนเน่หลาย
มามาพี่เน่
ถ้าบ่มีเขาสองคนเพ่กะ ละเฮเร่ร่อนไปทั่วเลยพี่น้องหาเฮ็ดงาน
มา
เนาะ
มาหาป๊าป๊าเร็วหาพ่อเร็ว
แต่ตอนนี้เพ่มี ลูกมีผัวมี มีครอบครัวที่น่าฮักแล้ว เพ่ก็อยากอยู่นำพวกเขาโดนๆ ชีวิตคนเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แน่บ่นอน สิเจ็บสิเป็นมื้อใดเฮาก็บอกบ่ได้วันเกิดเฮายังรู้เดะ คิด คิดหลายแท้น่ะ ทางคนเห็นแค่ สนุกเฮฮา ในในหัวสมองในใจเพชรเนี่ยเพชรคิดเด้ ทางคนว่า เจ้าเครียดเป็นอยู่บ่เจ้าเศร้าเจ้าหยังเป็นอยู่บ่เป็นพี่น้อง คนเฮามนุษย์เฮาเนาะมันก็ต้องมีทุกข์มีสุข มีเศร้า คือจั่งเพิ่นว่าได้พ้อกันอิหยังก็ได้พ้อกัน เป็นวาสนาบ่ จักเพียก็ลืมเพียอ่านอยู่เดะ จำบ่ได้ ได้พบกันเป็นวาสนา ได้จากกันเป็นโชคชะตาได้กลับมาเป็นอิหยัง เว้าผิดเว้าถูกแล้วเพีย ห่าเที่ยก็เป็นเวรเป็นกรรมเฮ็ดร่วมกันมาเนาะพี่น้อง ต่อให้สิเป็นเวรเป็นกรรม หรือว่าเป็น คู่แท้คู่ทุกข์คู่ยากคู่หยังก็ช่าง เฮาก็อยากอยู่นำกันโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดป้านวล จะไปเก็บนำเพิ่นเด้ ป้านวลว่าจะไปเถาะ เขาเก็บย่างเขาบ่ได้เก็บเคียคือมึงเพิ่นว่า แพ้ไปนี่แพ้นั่งเคียอยู่หั่นเด้พี่น้อง ไปเก็บนำมันน้องบีเที่ยหนึ่ง น้องบีเที่ยวเอิ้นเที่ยวเอิ้นเอาบ่ออกจากหม้องเก่าจักเที่ย มันอยู่เดะหาเห็ด ขาเจ้าของบ่ดีไปนำเพิ่นบ่ได้ดอก อืมแซ่บแท้ทีนี้ อืม กะคลิปนี้เพียกะอยากมาขอบบุญขอบคุณพี่น้องซื่อๆดอกเนาะจ้ะ กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook ทั้งในเอ่อ แชทไลน์ส่วนตัวนะคะที่ให้กำลังใจที่แชทเข้ามาถามข่าวถามข่าวเพนะค่ะเพกะอาการเพกะดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋าเพคิดว่า อ่าอีกจัก สองสาม มื้อก็คือสิ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะค่ะขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้ามื้อนี้เพไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า โอ้ยชิลุกพ่อ พ่อ ปิดกล้องให้แม่แน่ แม่ลุกบ่ได้
มามีมาแล้ว มาหามามีแล้ว มาหามามีแล้วไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวอิ่มแล้วบ่
จ้ะจ้าพ่อแม่กินอันนี้จนสิเบิดเลย
กินอะไร
นี่
แกงเห็ดป้านวลเหรอโอเค
แม่บ่ได้
ผู้ใดอยากได้
สมบัติดอง
สักหน่อยส่ง
เพชรบ่ได้กินบางนึงเนี่ยเพชรบ้านมันเป็นพวกของหมักของดองอยู่เพชรก็เลย
ไปก่อนครับสวัสดีครับผม
จ้า